I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for
Yooangfarm สวัสดีครับ วันนี้จะพา มาดูเทคนิคง่ายๆ การเลือกไว้กิ่งแล้วก็ ขยายกิ่งออกด้านข้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับต้นที่ กิ่งตรงกลางมันเยอะครับผมคือมันปิดทางเข้าของแสง คือ ต้นเนี่ย กิ่งมันจะออกด้านข้างหมดละฝั่งนี้ครับ เหลือแต่ฝั่งนี้คือมันเยอะ ที่ผมตัดแล้วนะ คือมันเยอะ เยอะเกินความจำเป็นนะครับ คือผมจะมาเลือกกิ่งออกให้เอาตรงกลางออก คือว่า ผม คือให้กลางโล่ง คือผมจะเอากิ่งนี้ครับ เอากิ่งนี้ออก นี่ ยังไม่โล่ง ก็คือยังมีซ้อนกันอยู่ครับกิ่งนี้กิ่งนี้มันจะซ้อนกันอยู่ เอานี่ออกก่อน มีตานี่ ผมจะไว้แค่นี้ จะเหลือตาไว้ตรงนี้กิ่งจะได้แตกออกตรงนี้ครับ ตาด้านข้าง อันนี้แค่นี้ กิ่งนี้ผมจะเอาออกครับ ที่มันชี้เข้าข้างในอันนี้ปล่อยไว้นี่จะไว้ ให้ดอกออก ประมาณนี้ครับก็คือแบบให้มันโล่งแล้วครับตอนนี้ เนี่ยกิ่งอันนี้ออก
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it.
เรียบร้อยครับผมสำหรับต้นนี้ แบบนี้ครับผมคือ การเลือกไว้กิ่ง ให้แตกทรงพุ่มออกด้านข้าง
one hundred, don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the
มาเลือกกิ่งกันจะเอากิ่งไหนออก กิ่งที่อยู่ตรงกลาง กิ่งนี้เลยตรงกลาง ตัดทิ้งเลยครับ ตัดทิ้งเลยครับ นี่กิ่งตรงกลาง อันเล็กนี้กิ่งเล็กนี้ผมจะไม่ตัด ผมจะเก็บไว้เอาดอก ก็กิ่งนี้ครับ ที่อยู่ตรงกลาง อันนี้ซ้อนกัน เอาออกครับ อันนี้ก็จะบังเพื่อน นี่ อันนี้ ก็จะซ้อนกัน กิ่งนี้ด้วยครับ กิ่งซ้อนกันครับ กิ่งซ้อนกันมีตรงไหนอีก อันนี้มันไม่ออก กิ่งนี้ไม่ออก ประมาณนี้ครับผม สำหรับต้นนี้นะ ผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ